ตอนที่ 29 หลงคุณจะจำคำสั่งสอนของเสด็จป้าให้ขึ้นใจพะยะค่ะ ไปเอากางเกงข้ามาให้สนมเซียวเปลี่ยน เพคะ ปกติมีแต่เด็กเท่านั้นที่ฉี่ราด คิดไม่ถึงว่าอ้ายเฟยอายุขนาดนี้แล้ว ยังฉี่ราดเหมือนเด็กๆอยู่ ทูลฝ่าบาทหม่อมฉันไม่เคยฉี่ราด อ้ายเฟยไม่ต้องอาย ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร เดี๋ยวข้าจะสั่งยาปรับสภาพร่างกายให้เจ้า กระหม่อมไม่กล้าพูดปด คราบน้ำนี้ไม่ใช่ของกระหม่อม แต่เป็นอะไร น้ำลายฝ่าบาทพะยะค่ะ หืม เหลวไหล น้ำลายข้าจะไปอยู่ที่กางเกงเจ้าได้ยังไง ระหว่างทางที่นั่งรถกลับวัง หม่อมฉันกลัวว่าฝ่าบาทจะได้รับบาดเจ็บอีก จึงกอดฝ่าบาทไว้ในอ้อมอกตลอด แต่ตลอดทางฝ่าบาทนอนหนุนตักหม่อมฉัน คงจะสลบลึกเลย จริงหรือ ทำไมเมื่อครู่เจ้าไม่บอกล่ะ หม่อมฉันเกรงว่าจะทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติ เป็นผู้ชายที่อบอุ่นที่ไม่มีพิษมีภัย แล้วทำไมฉันต้องรู้สึกซาบซึ้งด้วย ฝ่าบาทได้แล้วเพคะ พวกเจ้าออกไปก่อน เพคะ อ้ายเฟย เจ้ายอมเสียชื่อเสียงเพื่อปกป้องข้า เจ้าช่างดีกับข้าเหลือเกิน ฝ่าบาทท่านจะทำอะไร